สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เรามีของมารีวิวกันนะครับ ทุกคนแต่ นี่ไม่ใช่ ของเล่นในไลน์ของ Godzilla แต่อย่างใดนะครับ ทุกคนแต่นี่ก็คือ S H Figuarts นะครับ Masked Rider Stronger นั่นเอง ก็นี่เป็น ของที่มันออกมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ ทุกคนแต่ว่าผมก็เพิ่งได้ รับมานะครับนะ ของก็เพิ่งมาถึงผมเนาะ ก็หลายๆช่องหลายๆคนเขาก็น่าจะ ได้เล่นกันไปแล้วนะครับ ราคาของเจ้าตัวนี้ตอนนี้เป็นไงผมก็ ไม่ทราบนะครับนะ แต่ว่า โอเคมาผมจะมา unbox รีวิวให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้ก็เป็น S H Figuarts ตัวแรกของผมเลยเนาะ เป็น Masked Rider Stronger นะครับ เป็นหนึ่งใน Masked Rider ที่ผมค่อนข้างชอบ ตัวหนึ่งเลยนะครับ ในยุคโชวะเนาะ โอเคมาก็มาในกล่อง น้ำตาลแบบนี้นะครับ ทุกคนก็เป็น สินค้าพี bandai นะครับ นี่ ยังไม่ได้แกะเทปอะไรเลย นะครับ โอเคมา เริ่มแกะ มาดูเลยครับ Masked Rider Stronger ชินคุกโชเซโฮ อ่า นี่ โอ้โห มา ปึ๊บปึ๊บ นี่ โอ้ เรียกได้ว่าเป็นการจับสัมผัสครั้งแรกเลยนะครับสำหรับผมนะ โอ้ เป็นกล่อง box art กล่องทำออกมาสวยมากนะครับ ของ bandai นี่ Masked Rider Stronger นะครับ ข้างกล่องก็ ประมาณนี้เนาะเป็นตัวอักษรสีเงินแล้วเขียนว่า Masked Rider Stronger นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าด้านหลังนี่อย่างเท่เลย ผมนี่อยากจะเก็บให้ครบทั้งเจ็ดตัวนี้เลยนะครับนะ แต่ว่า ค่อนข้างจะหายากเหลือเกินบางตัวนะครับ ก็โอเค ไม่เป็นไร เก็บแค่ Stronger ตัวเดียวก็ยังดี นี่ โอ้โห สวยงามมากครับทุกคน มาเรามาแกะกันเลยดีกว่า เอาละครับ มาแกะเหมือน iPhone เลย ฮึบ ฮึบ นี่ ออกมาแล้วนะครับ ก็จะมาในถาดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีใบ อ่า เราไว้ก่อน นี่ก็เป็นใบนะครับ Masked Rider Stronger แล้วก็ เหมือนเป็นใบคู่มือนะครับ ว่า ด้านในมันมีอะไรบ้างเนาะ นะครับก็คนที่เขาเล่นลายนี้เขาน่าจะเห็นจนเบื่อแล้วล่ะ นี่นะครับ โอ้ โหโอ้โหมันสวยมากเลยนะ ก็ผมไม่เคยจับ S H Figuarts มาก่อนเลยสักตัวนะครับ พอได้มาดูวันนี้แล้วก็แบบโอ้โหสวยจริงๆฮะแล้วก็ มีถาดข้างในมาอีกถาดหนึ่งนะครับ เป็นมือเปลี่ยนเนาะซึ่ง เป็นมือหลายแบบเหมือนกันนะครับนะ เฮ้แต่ช่างมันเรามาดู ตัว Stronger กันดีกว่า นี่นะครับ ดูซิว่าผมจะเจอแจ็คพอตอะไรหรือเปล่านะครับของ bandai อุ้ย โอ้โห ดูด้วยตาเปล่าจริงๆนี่มัน แหมมันสวยมากๆเลยนะฮะ โอ้โหค่อนข้างแพงนะทุกคนตัวก็ สามพัน ผมได้มาสามพันห้านะตัวเนี้ยราคาเอาเรื่องเลยนะครับ นี่โอ้โห สวยมากอะ เหมือนในซีรีส์เลยนะครับนี่ดูดวงตานะฮะ ก็ Stronger มัน จะดวงตาเป็นอย่างนี้เนาะ นี่โอ้โห นี่นะครับ ก็เท่าที่ผมดูก็ตัวนี้ไม่มีตำหนิอะไรนะครับ อืม ด้านหน้าเนาะ ยังไม่เจออะไรที่ เป็นตำหนิ ด้านหลังครับ ด้านหลังก็ อืมโอเค โอเคเลยครับ Stronger นะครับ มาเรามาดึง พลาสติกตรงนี้ออกดีกว่า เรามาดูจุดขยับกันดีกว่านะครับเฮ้ยตรงนี้เหมือน มีจุดสีเลอะ โอ้โห ก็บริเวณนะครับเท่าที่ผมสัมผัสมานะเหมือนตรงช่วงนี้จะดูเป็นยางๆนะครับ ไอ้ตรงเกาะ ท้องบริเวณตรงนี้มัน มันหลุดได้ด้วยนะ อืมแต่ก็ งานโดยรวมสวยครับ บริเวณแขนนะก็กางขึ้น ได้นะครับแต่ว่า มันเหมือนจะมีการติดติดตรงนี้นิดหน่อยนะครับซึ่งแล้วก็ตัวนี้มันเพิ่งแกะออกมาจากกล่องเนาะมันก็ ยังคงฝืดๆเนาะผมก็ไม่ค่อยกล้าขยับอะไรมันรุนแรงมากนะครับทุกคนนี่ก็ขยับได้ ตัวสามพันห้านะครับถ้าขยับผิดแล้วหักขึ้นมาเนี่ย บอกเลยว่า เสียใจแน่ๆนะครับแล้วก็นี่ในส่วนของข้อแขนตรงนี้นะครับ ก็ต้องค่อยๆขยับนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยว หักมาเลยยุ่งเลย อ่าก็ขยับได้นะครับ จัดท่าจัดทางอะไรได้ เคเลย ในส่วนขานะครับก็มี ข้อต่อ นะครับ ปึ๊บ อ่า จัดท่าจัดทางได้นะครับ ใครอยากไปตั้ง เผื่อใครจะไปทำเป็นท่า Rider Kick อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ นี่สำหรับ Stronger นะครับ นี่ สวยงามเลยนะครับ ในส่วนลักษณะของตรงปลายเท้าก็ขยับได้นะครับทุกคน อืม ขยับได้ งอได้นะครับ ตรงสองข้างเลย สำหรับปลายเท้านะ อ่า บริเวณหัวก็ บิดซ้ายขวาได้เลย แต่ว่าต้อง ต้องระวังส่วนของ บริเวณ เกาะตรงช่วงช่วงอกช่วงไหล่นิดนึงนะครับนะ มันอาจจะมีการแบบ ชนชนกันบ้างนิดนึงนะครับ ในส่วนของลักษณะของผ้านี่ก็เป็นลวดนะครับ ก็สามารถดัดได้ ผ้านี้เนาะเป็นลวด ดัดให้มันพิ้วๆอะไรเงี้ยได้นะครับ นี่นะครับ อ่า ก็โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับสำหรับ Stronger ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับนะสำหรับการรีวิว S H Figuarts Kamen Rider Stronger นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน